โควิด -19 ขนาด particle มันประมาณ 0.125 ไมครอน Protective Environment เนี่ยจะมี Ultrafine APS นะครับ มันกรอง particle ได้ 0.1 ไมครอนที่ 99%มันเหมาะสำหรับทุกที่จะเป็นในบ้าน ห้องนอน โรงเรียน ห้องประชุม เชื้อต่างๆ เจริญเติบโตได้น้อยที่สุด ชื่อก้องธนิตนะครับ เป็น brand manager นะครับของบริษัททันตสยาม Protective Environment เนี่ยก็คือจะเติมอากาศบริสุทธิ์เข้ามานะครับผ่านการกรองก่อนนะครับปล่อยอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในห้อง แล้วก็จะมีตัวดูดอากาศที่มีเชื้อปะปนนะครับออกไปภายบริเวณภายนอกนะครับ ถ้าบอกว่าเฮ้ยเติม Fresh Air เข้ามาสิ คุณหมออาจจะคิดว่างั้นฉันก็ติดพัดลมดูดอากาศเข้า แต่ปัญหาที่พบคือประเทศไทยเป็นเมืองร้อน การดูดอากาศที่มีความร้อนและความชื้นค่อนข้างสูงเนี่ยหนึ่งทำให้อุณหภูมิในการทำงานของคุณหมอทำงานไม่ได้ 2 ค่าไฟคุณหมอเพิ่มขึ้น จุดเด่นหลักๆของ Protective Environment ตัวนี้ก็คือมีการปรับอุณหภูมิขาเข้ามาก่อนนะครับ ปรับอุณหภูมิให้เข้ามาประมาณ 22 องศา คุณหมอก็จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปส่วนหนึ่งนะครับ ของเซโจนกิเนี่ยเขาจะควบคุมความชื้นสัมผัสให้อยู่ประมาณ 40-60%ซึ่งเป็น comfort zone นะครับ รู้สึกว่าสบายกายที่สุดนะครับ เชื้อต่างๆเจริญเติบโตได้น้อยที่สุดนะครับ ทั้งไวรัสแบคทีเรีย fungi ต่างๆ Smart Monitoring นะครับ ก็คือเป็นตัวที่จะมอนิเตอร์พวกค่าต่างๆนะครับ ทั้ง PM 2.5 อุณหภูมิเท่าไหร่นะ Air Change per hour เป็นเท่าไหร่มีตัววัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับ มีตัวตรวจวัดความชื้นสัมผัสวัดค่าแบบเรียลไทม์เลย หมอสามารถดูตรวจสอบได้แล้วก็ปรับ Air Change ที่ต้องการตามขนาดของห้องของคุณหมอได้สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Ultrafine APS เนี่ยเป็นกรองด้วยระบบไฟฟ้า เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเซโจเรนกิมันกรอง particle ได้ 0.1 ไมครอน จะต่างจาก HEPA filter โดยทั่วไป HEPA filter เนี่ยจะเป็นการกรองด้วยกระดาษ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนเป็นประจำ ถ้าพูดถึงโควิด -19 เนี่ยขนาด particle มันนะครับประมาณ 0.125 ไมครอน Ultrafine APS เนี่ยเขาจะกรอง particle ได้ 0.1 ไมครอนที่ 99%มีประสิทธิภาพเพราะอย่างนี้ในการกรองพวกเชื้อไวรัสได้ดีกว่า คุณหมอไม่ต้องเปลี่ยนตัว Ultrafine ตลอดนะครับ หลังจากใช้งานทุก 6 เดือนทุก 1 ปีการ maintenance ก็คืออาจจะมีมาทำความสะอาดล้างทำความสะอาดก็เพียงพอแล้วนะครับ Protective Environment เนี่ยมันเหมาะสำหรับทุกที่ที่เป็นห้องปิด จะเป็นในบ้าน ห้องนอน โรงเรียน ห้องประชุม ห้องทันตกรรม มันเหมาะสมกับการใช้งานทั้งหมดนะครับเทคโนโลยีเขาเน้นมาทางด้าน Air Quality อยู่แล้วก็คือคุณภาพของอากาศทำให้สบายใจขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะครับ เราเลี่ยงอาหารที่ไม่ดีได้ แต่เราเลี่ยงอากาศที่ไม่ดีไม่ได้